ต้มหน่อไม้ซุปพี่น้อง น้ำยานางยองแล้ว น้ำยานางลงจ้า น้ำยานางคั้นสดๆเลยจ้า น้ำยานางเดือดก็เอาไปซุปได้จ้า ต้มหน่อไม้ก็สุกแล้วจ้าพี่น้อง ต้มหน่อไม้สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า คั่วพริกจ้า คั่วพริกใส่ซุปหน่อไม้หอมๆจ้ะ สุกแล้วจ้า หอมแล้วจ้า ปิดแก๊สเลยจ้า ลวกผักจ้าพี่น้อง ผักกวางตุ้งดอกงามๆจ้าพี่น้อง ผักปังจ้า ผักหนามจ้า ผักหนาม ผักตำลึง ยอดม่อนจ้ะ หรือยอดใบหม่อนล่ะจ้ะ ผักซุปหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง ตำ ตำพริกที่แม่มาดขัวเลยจ้ะ ตำแหลกพ่อหยาบๆเลยจ้ะ แหลกแล้วจ้า เอาหน่อไม้ใส่หม้อครกเลยจ้า หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มยานาง เอาน้ำยานางใส่จักหน่อยจ้า ปรุงเลยจ้า น้ำปลาร้าต้มจ้า หอมหอม ผงนัวจ้า ข้าวคั่วแม่มาดมีแต่ว่าแม่มาดบ่ชอบบ่ใส่จ้าพูดผู้ใดชอบก็ใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้า หอม ผักชีฝรั่งจ้า ต้นหอมกับผักชีฝรั่งจ้า ใส่จานจ้า อืมซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บจ้า มากินนำกันจ้า ผักกระโดนน้ำจ้า กินกับซุปหน่อไม้แซ่บสุดยอดเลยจ้าผักกระโดนน้ำจ้า ยอดกฐินจ้า ยอดกฐินงามๆจ้า ผักกฐินอ่อนผักกฐินแก่มีจ้า ผักสดจ้ามะเขือจ้า ผักลวกจ้า ผักลวกก็สุกแล้วจ้า ผักปังลวก ยอดม่อนลวกจ้าพี่น้อง กวางตุ้ง กวางตุ้งจ้ากวางตุ้งลวกจ้า ผักหลายๆจ้ามื้อนี้กินกับซุปหน่อไม้ผักเยอะๆจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้าพี่น้อง ผักเยอะแยะเลยจ้า ผัก เยอะแยะจ้า ทอดปลาแห้งค่ะ ทอดปลาขี้โกจ้ะพี่น้อง <laughs> บ้านแม่มาดเอิ้นปลาขี้โกปลาแห้งจ้ะ ปลาช่อนทะเลตากแห้งนะจ้ะบ้านแม่มาดเอิ้นปลาขี้โกจ้ะ ทอดเรียบร้อยแล้วจ้า ไปกินน้ำกันจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า มากินน้ำกันบัดนี้จ้า ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ปลาขี้โก ทอดจ้าผักกระโดนน้ำ ผักสด มาจ้า มาจ้า มากินน้ำกันจ้า พี่น้อง ผักลวกจ้า ผักลวก ข้าวเหนียว หนึ่งไม่ไหม้จ้า เต็มกองเลยจ้า พี่น้องจ้า ข้าวเหนียว ข้าวไหม้หนึ่งฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง มากินน้ำกันจ้า อาหารเช้ามื้อนี้จ้ะพี่น้อง อาหารเช้าก็บ่เช้าดอกจ้าสายๆจ้ะ ตอนสายๆเก้าโมงครึ่งนี่ละจ้า มากินน้ำกันจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้าพี่น้อง ผู้เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่จ้า <laughs> เบิ่งหัวแม่ครัว <laughs> หัวฟูเบิดซัวสิได้กิน หลายอย่างหลายขั้นตอนจ้าพี่น้องจ้า มากินน้ำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณจ้า